นะครับณไร่เชิงดอยนะครับ เราก็พามาชมบรรยากาศ ข้างหน้าสวนนะครับ ร่มรื่นดีนะครับ บรรยากาศน่าอยู่ครับ นะครับวันนี้ ทางสวน Sritanonchai บ้านสวน Sritanonchai นะครับแล้วก็ จะพาไปดู การติดตั้งครับ แผงโซลาร์เซลล์นะครับ ชุดนี้ ชุดสองร้อยวัตต์นะครับ มาติดที่สวนนี้ สามจุดนะครับ เป็น สวนของลูกค้านะครับ แล้วก็ไล่ไล่เชิงดอยนะครับมา เดี๋ยวเรามาดูจุดแรกนะครับ นี่นะครับ แสงก็จะแพนไปข้างล่างนะครับ แพนไปทางเดินที่เราเดินมาเมื่อกี้นะครับ แล้วก็มาดูจุดที่ตั้งของแผงนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ บ่ายโมงครึ่งนะครับ พอดีเลยนะครับ รับแสงเต็มๆนะครับ จากจุดนี้ก็ จะแพนไปจุดข้างล่างนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูจุดที่สองกันนะครับ ไปดูจุดที่สองกันนะครับ จุดที่สองอยู่ข้างหน้านะครับ ติดบนต้นไม้นะครับ ตรงนี้นะ เป็นชุดโคมสองร้อยวัตต์เหมือนกันนะครับ อตอนนี้ไฟกำลังชาร์จนะครับ ส่วนส่วนแผงเราจะ ต่ำลงมาหน่อยนะครับ นี่นะครับตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นจุดที่สองนะครับเดี๋ยวต่อไปเราไปดูจุดที่สามนะครับ อ่ะเราไปดูจุดที่สามนะครับ จุดที่สามอยู่ข้างหน้านี่ครับ อยู่หลังบ้านสวนครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่สามนะครับ ตอนนี้ก็รับแสงเต็มๆเหมือนกันนะครับ ชุดโคมไฟสองร้อยวัตต์เหมือนกันนะครับ อ่าแผงเราจะอยู่ข้างบนนะครับ ส่วนตัวโคมเราเนี่ยเราก็หัน ออกไปข้างหน้านะครับ นี่นะครับ นี่เป็นสวนไร่เชิงดอยนะครับ อ่ะจุดนั้นนะครับ จุดที่สามนะครับ ตัวแผงก็จะอยู่บนหลังคานะครับ ตัวโคมก็จะหันมาทางนี้นะครับ มาทางสวนนะครับ กลางคืนจะได้สว่างครับ โอเคครับ บ้านสวน Sritanonchai แล้วก็ present เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง ถ้าชอบก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ ก็มาชมบรรยากาศไร่เชิงดอยรอบๆนะครับ จะแพนไปรอบๆนะครับ สวยงามครับร่มรื่นนะครับ